ยกเลยลูกพี่ ยกเลย สุดยอดเลย อีกหนึ่งลูก มาได้แปดลูกมั้ง หน้าสี่ ลูกสี่ แม่สี่ แปดลูก อ๋อ ร้อง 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 เจ้าคุณปู่ยังร้อง ร้อง เจ้าคุณปู่ยังร้อง ไป ไป ยกไป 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 โอ้ย โอ้ย ร้องเลยพี่น้องเอ้ย ร้องเลย เจ้าคุณปู่ยังร้องเลย <laughs> อากอากเลย เออ 320D ยังร้องอากเลย ขนาดไหนเลย หนักขนาดใดพี่น้องเลย ไอ้บ่อพักนี่ สุดยอดเลยแหละ นี่นะ เรามาเรียงกันไว้ตรงนี้ เยอะเลย สองทางก็มี สามทางก็มี พี่เขาขยับถอยแล้ว ฝีมือคนแถวบ้านโป่งขับรถไม่ต้องห่วง ฝีมือทุกคน คนปากท่อ คนปากท่อ รถปากท่อ ฝีมือทุกคน ถอย ถอย ลูกพี่ถอย อีก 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 โอ้ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โห อย่างหล่อเนี่ย รถเนี่ยหล่อเหมือนกันนะเนี่ย หล่อเหมือนกันนะ รถพ่วงเนี่ยลำนี้ ยกแล้วข้างหน้า โอ้ โอ้ ร้อง ร้อง พี่ร้อง ร้องออกเลย โอ้ โอ้ มาทางนี้ด้วย มาทางนี้ด้วย ไปแล้ว หล่อเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ถังน้ำมันกี่ลิตรวะนะ ไม่ 200 ลิตรเลยเหรอ โอ้ อย่างใหญ่เลยเฮ้ย ยก ยก ลูกพี่ยก ร้อง ร้องไหม ร้องไหม ร้องดิ โอ้ อย่างหนักเลยสิ อย่างหนักเลยสิลูกพี่ ว้าว ไป ไป วางลงนู้นแหละ ยังอีก ยังอีกเยอะ คนรับคนส่ง เดี๋ยวยก ลูกพี่ยก โอ้ โอ้ ต้องฝีมือนะเนี่ย ถ้ายกไม่นั่นนะ กระบะพวกพังหมดเลย โอ้ กระบะยังสวยเลยเห็นป่ะ โอ้ ยกเลยลูกพี่ ยกหน่อย ยกหน่อย ระวังเจ้าตัวลูก ไป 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 ร้อง เกินไหม น้ำหนักเกินไหมมาเนี่ย โดนน้ำหนักเกินบ้างไหม ไม่เกินนะ ฮะ เหรอ
แต่ถ้าใส่อีกลูก
เกินแน่นอน
ใส่แค่นี้ ลูกก็ใส่ไม่หมดอยู่ดีเลย
เออ
แม่ได้แค่สาม
น้ำหนักไม่เกินนะ พี่คนขับบอก น้ำหนักไม่เกิน 8 กว่าๆ ลูกสุดท้าย ร้อง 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 <laughs> สายจะแตกอย่างเดียว สายจะแตก กระบอกอย่าคด ยกไหวหมด สุดยอดเลยเจ้าแคทเนี่ย แรงดีจริงๆ โอ้ ร้อง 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 พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ไปหาข้าวกินก่อน เที่ยงแล้ว หาข้าวกิน